กับสวัสดีพี่น้องคนรักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ อาจารย์ทุกท่านเลยนะครับ ที่ชื่นชอบ ในการต่อนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ M นกเขาใหญ่นะครับ จะมารีวิวนะครับทำกรง ผสมไว้นะครับสี่ช่องนะครับ วันนี้ก็จะ มารีวิวให้ อาจารย์พี่น้องชมนะครับนำเศษไม้เก่าๆนะครับ มาประยุกต์นะครับ นี่ก็ จะเป็นอาคาร โรงเรียนนะครับ นี่ก็จะแฟนตรงหน้าบ้านพักนะครับ มีตัวนี้สามกุกนะครับ ในกรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ว่ารูปร่างกรงเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ นำเศษไม้เก่านะครับ ที่เหลือนะครับ มาทำนะครับ นี่นะครับ จะเป็นสี่ช่องนะครับ อันนี้จะเป็นไม้เก่านะครับ ตะข่ายนี่เป็นตะข่าย ยังดีนะครับ ยังหนานะครับ ทน ทนน้ำทนในนี่นะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะครับ ถ้านี้นะครับ ตะข่ายตัวนี้นะครับ อันนี้มันจะยาว กว้างประมาณเก้าสิบนะครับ ม้วนหนึ่งก็อยู่ประมาณพันหกกว่าพันเจ็ดนะครับ อันนี้ครับจะแข็งนะครับ อันนี้จะเป็นกรงนะครับ กรงเพาะ ความกว้าง แต่ละช่องนี้ก็ประมาณห้าสิบนะครับ ลึกก็ประมาณเก้าสิบนะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นรังไข่นะครับ แต่ยังไม่ได้เอา กิ่งไม้หรือหญ้ามาใส่นะครับ แล้วก็ พวกที่ให้อาหารให้น้ำนะครับ ยังไม่มาใส่นะครับ เพิ่งจะทำเสร็จเมื่อวานนี้นะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดนะครับ สี่ช่องนะครับ อันนี้ก็จะ สี่ช่องนี้ก็จะเพาะอยู่ ช่องแรกก็จะเป็น พ่อแม่ปลานะครับ สามกุกนะครับ และอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นคูอ่างนะครับ ตัวเมียก็จะคูอ่างตลอด แล้วตัวผู้ก็จะมีอ่างสามสี่คำนะครับ อีกสองช่องนี้น่าจะเป็น เจ้าเออีกคอกหนึ่งใช่เจ้าเอครับ เจ้าเอหนึ่งกุกคารมนะครับ แล้วก็ แม่ริวน่าจะเป็นริวตันนะครับ อีกช่องสามช่อง ส่วนช่องที่สี่นี้ น่าจะเป็น เจ้าอ่างสามนะครับ กับ แม่ลูกผ่านนะครับ เป็นเสื้อกั๊กนะครับ ลองผสมดูครับ กับอีกคอกหนึ่งครับ ยังไม่รู้ว่าจะเอาอ่างสามหรือว่าจะไอเจ้าริวขึ้นนะครับ แต่เจ้าริวนั้นก็ตัวเมียก็เป็นลูกผ่านเหมือนกันนะครับ สี่โอวัลติน อยากจะลองเพาะดูครับ นี่ครับเย็นนี้จะยกไปไว้ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวถ้า ยกไปที่บ้านแล้วปล่อยนก ผสมแล้ว เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกที เดี๋ยวข้างบนนี้เดี๋ยวก็จะเอาหลังคา ยึดติดอีกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวไอ้นี่หมดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตั้งแต่ขั้นตอนการทำมีเป็นบางภาพนะครับ เดี๋ยวจะไว้ท้ายคลิปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น อันนี้นะครับ ตัวแรกตัวแรกตัวนี้นะครับ สามกุกเต็มนะครับ ที่ต่อได้ที่โรงเรียน ไอ้ส่วนตัวนู้นก็จะเป็นสามกุกห้อยนะครับ มีคูอ้างนะครับตัวนั้น เสียงใหญ่น่าฟังครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ลูกนกนะครับ อันนี้ นำเข้ามานะครับ เลี้ยงแต่เล็กนะครับ เป็นคูอ้างนะครับ แต่ยังไม่ยังไม่คูนะครับ ก็เลยยังไม่รู้ว่า จะมีอ้างไหมหรือจะอ้างไม่กี่คำหรือจะอ้างสุดนะครับ แต่พ่อแม่มันอ้างอ้างเยอะนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นไปกันนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกซีกนะครับ นี่ครับ นี่อีกซีกหนึ่ง อันนี้จะเป็น นกกุ้มแล้วครับ แล้วก็เป็นนกต่อด้วยนะครับ นกหัดต่อ ส่วนผ้าเทาผ้าเทานั้นก็จะเป็นสามกุกห้อยนะครับ อันนี้จะเป็นริ้วนะครับ อันนี้ริ้วลูกพานนะครับ อันนี้จะเป็นผ้าดำผ้าดำนี้จะริ้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็น้ำเงินนั้นก็ สองกุกคูอ้างนะครับ ส่วนผ้าเหลืองนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สองกุกห้อยนะครับ เป็นอันนี้ลูกพานนะครับตัวนี้ ส่วนผ้าชมพูนั้นก็จะเป็นสองกุกห้อยเหมือนกัน อันนั้นลูกป้านะครับ อันนั้นคารมก็ ใช้ได้ครับ เปลี่ยนเรื่อยครับ ส่วนตัวนู้น ผ้าเท้านู้นจะเป็น นกมงคลนะครับ เล็บ เล็บขาวนะครับ เล็บแก้วนะครับ เป็นสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งละเล็บสองเล็บนะครับ อันนี้ได้ที่โรงเรียน ก็ เลี้ยงไว้ดูครับ อ่าเราไปดูอีกกรงเพาะกันนะครับ อันนี้จะเป็นกรงเพาะนะครับ อาจจะเบลอร์นะครับ อันนี้อันนี้เจ้าริ้วนะครับ ตัวเมียสี่โอนตินครับเป็นลูกผสมนะครับ มันคุยหญ้าออกหมด <laughs> อาจไม่แน่อาจจะขึ้นกรงใหญ่นะครับ ส่วนคอกนี้ก็จะเป็น สามกุ๊กนะครับพ่อแม่สามกุ๊ก นี่ครับ อย่าขึ้นกรงใหม่เดี๋ยวใส่ยาใหม่ครับ ถ้ามองไม่ชัดก็ขออภัยนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็น เจ้าอ่างสามครับ กับแม่เสื้อกั๊กนะครับ เรามาดูอีกตัวครับ อันนี้เจ้าเอนะครับ กับตัวเมีย น่าจะริว ริวตันครับ นี่ครับแล้วขึ้นกรงใหญ่นะครับ คอกนี้ถ้าออกลูกนี่มันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู คอกคูอ้างด้วยกันครับ นี่ครับ เห็นนกปลานะครับ ไปดู คอกคูอ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอกคูอ้างนะครับ แม่คูอ้างตลอดนะครับอ้างอาชีพครับ ส่วนตัวผู้นี่ก็จะเป็นอ่างสามสี่คำนะครับ คาลมนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นกรงใหญ่กรงพอนะครับกรงนี้มันแคบไปนะครับ โอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณครับ